สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้สวนน้ำไนล์มีแมคโครขุดดินอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ
แต่ว่ามันเสีย
ไม่ได้เสียครับผมก็จอดพักอยู่นะครับผม
ครับ
ใช่ครับวันนี้น้ำนาย จะมาดูแมคโครมาขุดซ่อมคันดินให้สวนปาล์มของน้ำนายนะครับผมนะครับแมคโครกำลัง ทำการตักดินเพื่อซ่อมคันดินที่พังไปตอนน้ำท่วมนะครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้ครับกำลังแมคโครกำลังขุดซ่อมกันอยู่นะครับผม ครับผมวันนี้น้ำนาย มาดู ควบคุมการทำงานของแมคโครด้วยตัวเองเลยนะครับผม ครับ น้ำนาย ขอ ขึ้นแจมครับขึ้นไปขับแมคโครแล้วครับผมใช่ไหมครับ นี่ครับแมคโครเราทำงานอยู่นะครับ
ใครอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวพี่ เขาจะให้น้ำนายขึ้นไปร่วม ขับแมคโครด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับ นี่ครับเรามาขุดจากฝั่งนี้นะครับขุดจากดินจากด้านในนะครับเพื่อไป ทำการทำคันดินนะครับผม ให้มันกว้างกว่าเดิมนะครับผมเพื่อป้องกันน้ำ ไม่ให้ไหลทะลักเข้ามาฝั่งนี้นะครับพอน้ำไหลทะลักเข้ามาจะทำให้สวนปาล์มเกิดการเสียหายนะครับเกิดการแบบโดนน้ำแช่นะครับผม นะครับ อันนี้พี่กำลังซ่อม คันดินให้น้ำนายอยู่นะครับผม นะครับ ใช้แมคโครตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นแมคโคร คูเบลโก้นะครับผม120 แรงม้านะครับผมเห็นไหม120 แรงม้าเอาครับผมเดี๋ยวน้ำนายจะขึ้นขอขึ้นไป แจมครับขึ้นไปขับแมคโครเลยครับ <laughs> ขึ้นเลยครับ โอเคครับผมน้ำนายขึ้นขับไปกับ คุณน้านะครับผม นะครับเพื่อนๆดูนะครับ น้ำนายจะขึ้นการขับแมคโครด้วยตัวเองนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห ครับผม ครับน้ำนายขับแมคโครเองแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ นี่เจ้าของสวนมาทำการขับแมคโครซ่อมคันดินเองเลยนะครับ นี่ครับแมคโครตัวใหญ่นะครับผม อ๋อ นายชอบนะครับแมคโครนะครับผม ที่บ้านนี่มีแต่แมคโครไปตั้ง10 ล้อนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับผม วันนี้ได้ขับของจริงอีกหนึ่งครั้งนะครับผมกับการขุดดินซ่อมคันดินด้วยตัวเองนะครับผม นะครับ ตักดินไปฝั่งนี้ไปครับ ซ่อมคันฝั่งนี้นะครับผม แมคโครคันใหญ่นะครับผมโคเบโก้120แรงม้านะครับผม ครับผมอันนี้ นอกนะครับผม ปักมือ นี่ครับน้ำนายยกเองหมดเลยนะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับผม โอเค ได้ไหมครับ ทำนายก็ไปไหนเนี่ย โอเคครับผม ยกไปเองนะครับผมใช้มือยกเอง โอเคครับได้ครับผม ขอบคุณคุณน้าด้วยนะครับผมน้ำนายขอบคุณครับ
ต้องมาหัดใหม่ต้องหัดใหม่
ขอบคุณ ต้องหัดใหม่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผม
เที่ยวทำไมน้ำลายเขาเองได้
ใช่
ทำไมมันยกขึ้นยกขึ้นได้
ใช่น้ำนายยกขึ้นไงเห็นไหมครับ
อากี้ผมชอบขึ้นภูเขา
ใช่น้ำนายยกตัวเอง
ภูเขา ก็กี้ผมเห็นนกกระยางอยู่
โอ้มีนกกระยางใช่ครับเพื่อนๆมีนกกระยางอยู่ตรงโน้น เห็นไหม
ผมบอกพี่พลอยเลยผมเจอนก
ครับผม เอาไหมเอาเป็นผู้ช่วยพี่ขับไปโคไหมโอเคไหมครับเอาไหม
รถมันแรงคันนี้
รถแรงมาก
สีไม่สวยแต่มันแรงนะเว้ย
ครับผม ครับผม
อยู่ตานี่โกเบโก้
ครับผม120แรงม้านะครับพี่20แรงม้านะครับ นำเข้านะครับจากนอกนะครับคันนี้ครับผม
รถมันเก่าแต่มันยังแรงนะ
ครับผมแรงมากพี่ อันใหญ่ครับ จ้วงลงไปนี่โอ้แบบ เต็มปุงกีตลอด ยอดเลยครับ
กินข้าวเที่ยงกัน
ครับผม นะครับ พี่ก็พักเที่ยงแล้วครับผม นะครับโดยปกตินะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยครับคันดินช่วงนี้นะครับมันจะพัง
บอกสนใจงานติดต่อเบอร์โทรได้ไหม
สนใจครับพี่บอกเลยพี่สนใจงานที่ไหน อันนี้พี่อะไรนะครับ
พิเนต
พี่เนี่ยนะครับผมครับเพื่อนๆสนใจ งานลักษณะแบบนี้นะครับผมทำคันดินครับก็ทำ เป็นแนวกั้นสวนอะไรเงี้ยครับผมนะครับ งานแมคโครนะครับผมติดต่อพี่เนี่ยนะครับผมครับผมแจ้งเบอร์เลยพี่
086 949 4800
โอเคนะครับผมครับผมใครสนใจติดต่องานพี่ก็ได้นะครับ อันนี้ครับผมโดยปกตินะครับ คันดินช่วงนี้ครับผม มันจะขาดเป็นช่วงๆนะครับผม เนื่องจาก น้ำนะครับจากฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้ครับ ครับผมกัดเซาะเข้าไปครับ เข้าไปทางคันดินฝั่งนี้นะครับจะไม่ทำให้คันดินฝั่งนี้ครับพังแล้วก็น้ำก็จะไหลเข้าไป ในสวนปาล์มของน้ำนายฝั่งนู้นนะครับผม ตอนนี้ก็เลยทำการให้พี่ก็มาซ่อมคันดินตรงนี้ครับผมนะครับพี่ก็ค่อนข้างที่จะทำหนาอยู่นะครับผมเพื่อป้องกัน น้ำ ที่จะเข้าไปในรอบหน้านะครับผมเราก็เลยต้องมาทำคันดินไว้ก่อนนะครับผม ปกตินะครับช่วงฤดูน้ำของที่นี่ครับก็จะประมาณช่วงปลายปีนะครับผมช่วงพฤศจิกาธันวา ข้ามถึงมกรานะครับผมช่วง3 เดือนนี้ครับน้ำจะค่อนข้างสูง ทำให้ถ้าเราทำสวนปาล์มนะครับถ้าไม่มีคันดินกั้นรอบๆสวนไปแบบนี้ครับ ก็จะทำให้น้ำนะครับเข้าไปในสวนปาล์มทำให้แบบน้ำเกิดการน้ำท่วมทำให้พืชทำให้ต้นปาล์มครับเกิดความเสียหายได้ครับผม ปกติครับแนวรั้วนะครับก็คือแนวคันดินแบบนี้ครับก็จะล้อมรอบไปทั้งสวนเลยนะครับก็จะหมดประมาณ13 ไร่นะครับ นี่ครับจะล้อมรอบเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าไปท่วมแปลงปาล์มของน้ำนายนะครับผม นี่ครับเพราะว่าฝั่งนู้นจริงๆแล้วก็จะมีคลองอยู่นะครับด้านหลังสวนนะครับครับผม ก็จะทำการมีประตูน้ำครับเปิดปิดน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้ามานะครับ นายครับไปกลัวสนุกไหมครับเมื่อกี้ครับผมบอกเพื่อนๆหน่อยครับผม
สูงมาก
สนุกมากนะครับนี่ครับ น้ำนาย กับแมคโครครับผม สนุกมากเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ครับผมให้น้ำนายขึ้นแจมขึ้นไปขับด้วยนะครับ
เป็นห้าหนูนี่อีกทีนึง
เอาไหมใครเฟี้ยงได้ไกลกว่าไหมเอ้ย โอ้เดี๋ยวพอดูมาสิ เอ้ย
น่ายังแรงเลย
เอ้ย โอ้น้ำมันไกลกว่าน้ำนายหล่นเฟี้ยงลงในน้ำพ่อเฟี้ยงไม่ถึงน้ำอะครับ
เราต้องเอาก้อนหินใหญ่ มานั่ง
ไอ้ <laughs> กระเด็นเลยนะครับ
กระเด็นเลย ทำไมพ่อไม่โยนให้สูงอ่ะ
อะไรนะครับ
น่าดูนี่นะ
เอ้า one two three four เอ้ยอ้าวเฟี้ยงไปไหนนะ <laughs> นะครับ ไป ครับก่อนนะครับแดดร้อนมากแล้วครับวันนี้ครับ <laughs> สนุกสนานใหญ่นะครับผมปกตินี่น้ำ จะท่วมสูงมากเลยนะครับผมตอนนี้น้ำเริ่มลดเลยนะครับการให้แมคโครนะครับมาทำการขุด ซ่อมคันดินตรงนู้นนะครับผม ครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับโดยปกติแล้วนี่ครับนี่ น้ำจะท่วมถึงระดับนี้เลยนะครับผมระดับต้นปาล์มนะครับผม เกือบถึงทลายปาล์มเลยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำแห้งเลยนะครับปกติตรงพื้น ช่วงนี้ครับผมน้ำจะท่วมไปทั้งหมดเลยนะครับผม ครับนี่ครับ ครับนี่ครับต้นปาล์มนะครับ อายุต้นปาล์มก็ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับผมกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่นะครับผม ประมาณทุก18 วันนะครับผมลานปาล์มก็จะทำการมาตัดนะครับผม นี่ครับ
ลงไม่ได้
ต้องไปไหนไม่ต้องลงมาครับ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก <laughs> ไป ตรงนู้นไปไม่ต้องลงมาครับไม่ต้องลงมาไป
ลื่น
<laughs> ลื่น
เฮ้ยปู
ฮะไหนไหน ว้าวไม่ปูแล้วเพื่อนๆไหนไหนไหนโอ้ปูตายแล้วครับ คุณนกกระยางน้ำนายนกกระยางเห็นไหม คุณบินไปแล้วบินไปแล้ว ครับผม
มานี่แล้ว ถ้ามาดูนี่นะ
ครับ ไป เดี๋ยวปล่อยปูก่อนนะครับตาปูไปเลยนะครับ เฮ้ยชึ่งนะปูไปปล่อยปูลงน้ำไปแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตาย
แต่ว่าตายแล้ว สวนน้ำลายเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวไหนครับ
ว้ายกิ๊กกือ
ไหนไหนไหน โอ้ ผมไปจิ้งกือดูไหมครับเพื่อนๆ ผมจิ้งกือกำลังข้ามไปสวนน้ำนายหรือเปล่าสวนน้ำนายอยู่ตรงนู้นน่ะเห็นไหม ตอนนี้เรามาช่วงบ่ายกันแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ คันดิน แนวที่ติดริมถนนนะครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเมื่อเช้าที่เรามาเนี่ยจะเสร็จเฉพาะฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้จะมีแนวนี้ด้วยเพิ่มมานะครับช่วงบ่ายนะครับผม นี่นะครับ ก็จนถึงช่วงที่แมคโครเราทำงานอยู่นะครับผมช่วงนี้ก็ใกล้ๆเสร็จแล้วนะครับเมื่อเช้าจะทำช่วงนี้อยู่นะครับผมตอนนี้เรามาช่วงบ่ายนะครับ
มันตายแล้ว
บ่ายแก่ๆแล้วครับผมประมาณ4 โมงนี่4 โมงเย็นได้นะครับก็จะอยู่ช่วงนู้นแล้วนะครับผม น้าทำอะไรครับผม น้าทำอะไรครับ
ชอบเล่นดิน
โอ้แมคโครตักโคมาขึ้นมาเต็มเลยน้ำนายดูดิ โอ้ ผงกีใหญ่มากนะครับ ตักทีเดียวนี่เต็มเลย เต็มผงกีเลย คันใหญ่ยักษ์เลยนะครับผม ตักทีนี่ ได้เนื้อดินแบบ แน่นๆเลยนะครับผม อ๋อเพื่อน มาดูเร็วเร็วโอ้ดินมาแล้ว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 โอ้ เห็นไหม โอ้นะ
มันเห็นมาก
เขาเห็นอยู่แมคโครนะ เดี๋ยวนกเอี้ยงด้วยนกเอี้ยงนกเอี้ยงมากินแมลงนะครับเวลาแมคโคร รื้อดินเนี่ยมันจะมีแมลงอยู่ในดินนะครับ มาแล้ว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  นี่ก็จะเป็นคูน้ำนะครับ นี่อยู่แมคโครตักดิน
ตรงน้ำ
อ๋อนะ ด้วยความที่แมคโครคันใหญ่นะครับผมสามารถจ้วงลงไปใน น้ำได้ลึกมากเลยนะครับน้ำนาย
นี่เลยปลา
ปลาด้วยครับใช่มีปลา ปกตินกกระยางก็จะเยอะครับแล้วก็ในนี้เขาจะมีปลาช่อนเยอะมากนะครับน้ำนาย โอ้ โห แผ่นดินสะเทือนเลยใช่ไหม พื้นสั่นเลยใช่ไหมน้ำนาย ด้วยความที่แมคโครตัวใหญ่มากๆนะครับ กดทีนี่พื้นนี่สั่นเลยนะครับ
หัวหน้าขอไปเอาก้อนหินไปต่อนะ
หา
ขอไปเอาก้อนหินก่อน
ไม่เอาตรงนี้ก็ ไปไหน
จะโยนตรงน้ำไม่ใช่เหรอ
อ๋อโอเคครับไหนไหนก็อยู่ตรงไหน
น้าไม่ต้องตามมาหัวหน้าอยู่นี่ก่อน
โอเคครับระวังนะครับผม น้ำมันมาเลย ไหนได้กี่ก้อน โอเคอ๋อน้ำมันจะมาเพียงใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูนี่ก่อนนะเฉยๆนะโอเค น้ำมันเพียงเลย เอา เพียงเดินปลาเปล่าเนี่ย เพียงเดินปลาหรือเปล่า
โยนหรอกแต่ปลามากขึ้นแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็จับปลาเลย
<laughs> อ๋อจะปลาเลยเหรอน้องจะจับปลาไปทำอะไรครับ
จะกินปลา ปลาเล็ก
น้ำนายมาดูแมคโครสนุกไหมครับ
แต่ว่าทำไมไม่เข้าเครื่องแบบนี้ขึ้น
ไหนขึ้นแบบไหนขึ้นไหนไหนแมคโครขึ้นแบบไหนบอกเพื่อนๆ
ขึ้น คือแบบ เอา
โอ้ใช่ครับแมคโครต้องจ้วงลงไปตักดินมานะครับผมดูแมคโครดูแมคโครดูแมคโครตักลึกมากเลยเห็นไหม
นั่น
โครตักลึกมากเลยอ่ะ โอ้ดูเดี๋ยวดูใหม่แล้วครับเพื่อนๆแมคโครตัก มากเลย โอ้เลย
ตัดดินให้น้ำไม้เหรอ
ใช่ แมคโครตัดหญ้าครับตัดหญ้าออกแล้ว
เขาอยากเข้าขโมยหญ้าตัด เอาหญ้าไหม
ไม่เอาเดี๋ยวเข้าใกล้ไม่ได้นะครับดูตักลึกมากเลยไหมเห็นไหมโอ้เห็นไหม
รู้แล้ว
ใกล้ๆเสร็จแล้วครับฝั่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาขุดไปจนถึงแนวตรงนี้นะครับผมตรงทางเข้าตรงนี้นะครับ ก็ยังอีกประมาณ 15 เมตรนะครับ15 เมตร น่าจะประมาณ 15 เมตรถึงจะถึงจุดที่ว่ากำหนดไว้นะครับ นี่ครับ โอ้เห็นไหมมันขุดลึกมากเลยแมคโครโอ้ ว้าวเห็นไหม แมคโครมือใหญ่มากนะครับตักทีนึงลึกมากเลยอะนะ
น่าหนูเนี่ย
ครับครับผม
หัวหน้าห้องไปต่อนะหัวหน้าหนูนี่
โอเค ไปไหนได้ไหม ครับผมเวลาแมคโครเดินหน้ามาครับต้องใช้แผ่นเหล็กรองนะครับผม เนื่องจากถ้าไม่รองแมคโครอาจจะมีการเทหรือว่า ติดลมได้นะครับผม เพื่อความมั่นคงของล้อเวลาเคลื่อนมาข้างหน้า ต้อง ยกแผ่นเหล็กมาวางไว้ข้างหน้านะครับผม ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึง จุดที่ว่า สิ้นสุดของการทำงานนะครับผม ครับผม เริ่มมา
หัวหน้าดูนี่นะ
ไป
หัวหน้าดูของ
นี่ไงเละครับเละ โอ้ยมาดู โอ้นกเอี้ยงเพียบเลยอ่ะนนตรงนู้นอ่ะตรงหลังไม่โครเห็นไหมนกเอี้ยงอ่ะ นกเอี้ยงมันกินแมลงอ่ะ มันน่าจะมีพวกไส้เดือนมีอะไรอยู่ครับนกเอี้ยงมากินครับ เละไปแล้วครับน้ำนายครับ เลอะชุดเลอะมาแล้วครับผม เรียบร้อย ไงคราวนี้เละมาแล้วเนี่ย
สำหรับเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำไมไว้ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ